สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันพุธที่ ยี่สิบแปด นะคะ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะก็สภาพอากาศนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนนะคะ ทางภาคเหนือ ประเทศลาว แล้วก็ประเทศเวียดนามตอนบนนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยนะคะ อ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงนะคะ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยนะคะ ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะ บริเวณทางภาคเหนือทางภาคกลางแล้วก็ทางภาคตะวันออกนะคะ ก็ขอให้ประชาชนนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะคะ ถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะ แล้วก็ฝนตกสะสมนะคะ ในช่วงนี้ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ แล้วก็น้ำป่าไหลหลากค่ะ สำหรับคลื่นลมนะคะ บริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะคะ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะคะ ก็มีกำลังแรงค่ะโดยมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างนะคะ ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะ เดินเรือในช่วงนี้ด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็เรือเล็กนะคะ ก็ควรงดออกจากฝั่งนะคะ ในระยะนี้ด้วยค่ะ การสะสมของฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ในช่วงฤดูฝนนะคะ อ่า ก็จะมีหมอกควันนะคะ แล้วก็การสะสมของละอองลดน้อยลงตามไปด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศนะคะ สำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ทางภาคเหนือนะคะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จังหวัดตาก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนฝนฟ้าคะนองนะคะ ร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมานะคะ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางนะคะจะมีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และก็ราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบ ถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกนะคะจะมีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีตราดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และก็สุราษฎร์ธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะจะมีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและก็กระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ปริมณฑลค่ะ มีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นั่นก็เป็นการรายงานพยากรณ์อากาศนะคะสำหรับประเทศไทยนะคะในวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ